ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่ปุ๊ไปตลาดมาเด้อค่ะ พี่ปุ๊ได้ปลา เขาเจ้าเอิ้นว่าปลาหยังพี่น้อง มันปลาอีหยังก่อนเนาะ พี่ปุ๊ก็บ่ค่อยรู้เด้ ที่แบบว่า เวลาเขาเจ้าเฮ็ดปลาเค็มปลาแดดเดียวนะ เขาเจ้าสิขายโลละ 100 เนาะ หรือว่า 80 บาทเนาะ มันจะมีอยู่สามราคา 80 บาท 100 120 เนาะค่ะเนี่ย เจ้าเอิ้นปลาหยังเนาะ ปลากุเลาว่าซั่น เขาเจ้าว่าเนี่ย พี่น้อง แต่เขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จมาแล้วเด้ เนี่ยเขาเจ้าตัดหัวขอดเกล็ดแล้วเรียบร้อย ผ่าท้องผ่าหยัง พี่ปุ๊เอามาล้างอย่างดีเนาะค่ะ พี่ปุ๊เอามาล้างอย่างดีแล้วพี่ปุ๊ก็เลยไปเห็นมา โลละ 50 บาทนะคะ เนี่ย 50 บาทค่ะ พี่ปุ๊เลยจัดมา 2 กิโลค่ะพี่น้อง เนี่ย พี่ปุ๊เลยจัดมา 2 กิโล พี่ปุ๊สิเอามาเฮ็ดปลาเค็ม ปลาแดดเดียวเนาะค่ะ นะ ถ่ายภาพสูงๆ ให้เบิ่งเด้อ เนี่ย นี่ค่ะ อันนี้เฮาเอาไปตากแดด เฮ็ดเป็นปลาแดดเดียวเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ บ่มีอิหยังมากมาย พี่ปูใส่แค่เกลือนะคะ เนี่ย หรือไผอยากใส่ผงชูรสนำก็ได้เนาะ อันนี้บ่ว่ากันเนาะค่ะ เนี่ย พี่ปูก็สิหมักด้วยเกลือเด้อค่ะ เนี่ย ซาวๆ คือกันนี่แหละ แล้วก็เอาไปตากแดด ง่ายๆ ค่ะ เฮ็ดง่ายๆ บ่ต้องพิธีรีตองอิหยังมากมาย เวลาเฮาไปทอดหรือว่าไปกินกับแจ่วปลาร้าเนี่ย อันนี้เลย นี่ค่ะ ทุกคนเบิ่งไปนำกันเลย นี่แหละ ถ่ายไปนำ หมักไปนำ ม่วนคัก มือเดียวพี่น้องเอ้ย มือเดียว แต่เฮาก็เฮ็ดเค็มไว้นะเด้อพี่น้อง นี่แหละค่ะ นี่เด้อค่ะ พี่ปูหมักแล้ว พี่ปูก็จะมาตาก เนี่ยพี่น้อง พี่ปูจะมาตากเด้อบัดนี้ นี่แหละค่ะ เนาะ ปูเรียงผิดหรือเปล่า <laughs> นี่เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ เรียง สวยๆ บ่ค่ะ นี่แหละ ทำปลาเค็มเนาะค่ะ ปลาบ่แพงเด้อพี่น้อง เพราะว่าพี่ปูอยู่กับ เขาก็ว่าอยู่กับทะเลเนาะ เวลาพี่ปูไปตลาด ก็สิได้ของถูกๆ มาเนาะ เนี่ยก็เฮ็ดไปจั่งซี้เนาะจ้ะ จนแล้วค่ะพี่น้อง เอามาเบิ่งนำกันจ้า นี่ค่ะทุกคน พี่ปุ๊ทำเสร็จแล้วเนาะค่ะ เนี่ย เป็นไง สวยงามบ่จ้า เบิ่งนำกันเลย ภาพสูงๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เนาะ พี่ปุ๊ก็จะไปตากแดดทีนี้ นี่แหละค่ะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ เนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยที่แบบ <laughs> เฮ็ดอาจจะบ่ได้ให้เบิ่งคักๆ เนาะ เนี่ย รอเบิ่งว่าถ้าพี่ปุ๊เฮ็ดแบบว่า ตากแล้วแบบจนทอดจนอีหยังแล้วนี่ เดี๋ยวตอนทอด สิกินกับแจ่วปลาลงปลาร้าเนาะ <laughs> อันนี้ก็คอยติดตามกันไปเด้อค่ะเนาะ ก็จะเป็น EP EP อยู่เนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตามรับชมเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ เอาปลาไปตากกันเด้อ FC ทุกคน คิดถึงนะคะ